เอาละครับท่านผู้ชมกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูทัตสึมุกิครับสำหรับทัตสึมุกิเนี่ยเราจะเล่นยังไงให้โหดครับน้องเนี่ยจะเก่งในตอนที่เปลี่ยนร่างนั่นเองในโหมดปลดปล่อยพลังจิตนั่นเองครับเราจะทำยังไงครับให้โหมดเปลี่ยนร่างเนี่ยจะอยู่กับเรานานที่สุดและให้เราใช้ได้ตลอดเวลาเลยครับเอาละครับสำหรับ combo ทัตสึมุกิเนี่ยเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆครับผมใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับพื้นฐานตอนแรกครับผมผมจะพาเพื่อนไปดูพื้นฐานแรกๆครับทัตสึมุกิเนี่ยจะมี skill ในส่วนของการโจมตีแบบแม่นยำครับถ้าโจมตีแบบแม่นยำเนี่ยจะสามารถ damage แรงมากขึ้นแบบสองเท่าเลยนะครับอันดับแรกครับการโจมตีแบบไม่แม่นยำเนี่ยก็คือถ้าเราโจมตีแบบระยะใกล้แบบนี้เราจะเห็นเป้าตรงกลางไหมครับก็จะเห็นเป็นสีขาวใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเราโจมตีแบบไม่แม่นยำนะครับแต่ถ้าเราทิ้งระยะห่างออกมาแบบนี้ครับเป็นจุดสีเหลืองแบบนี้นะ นั่นก็หมายความว่าการโจมตีเนี่ยมันจะแรงมากขึ้นครับเราลอง test ทดสอบก็ได้นะครับถ้าตีแบบระยะใกล้เห็นไหมสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดนะครับถ้าเราเดินออกมานะครับเราก็จะโจมตีแบบแรงขึ้นเห็นไหมหนึ่งร้อยเลยนะครับอ่านี่ก็คือหมายความว่า damage เนี่ยจะแรงเป็นสองเท่านะครับอันนี้คือพื้นฐานแรกๆเลยนะครับต่อมาครับเรามาดู skill Q skill Q เนี่ยถ้าเป็นตอนที่ยังไม่เปลี่ยนร่างนะครับก็จะเอาพื้นทุบอย่างนี้เฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็น skill E นะครับก็จะกดแช่แต่เราเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่อะไรได้เลยนะครับแนะนำว่าอย่าไปใช้ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนร่างนะครับทัตสึมุกิเนี่ยจะอาศัยในการเก็บสะสมพลังจิตครับการเก็บสะสมพลังจิตเราจะเห็นหลอดเขียวตรงนี้นะครับเราจะเห็นหลอดเขียวตรงนี้นะครับอ่าถ้าเราทำนะครับโดยการตีปกติหรือถ้าเราทำการใช้ skill ครับหลอดตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับยิ่งเราตีและก็ใช้ skill บ่อยๆเนี่ยหลอดตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นพอหลอดตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับเราเนี่ยจะได้ในส่วนของหอกพลังจิตนั่นเองหอกพลังจิตเนี่ยก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นหอกพลังจิตครับเวลาเราจะกดใช้หอกพลังจิตเนี่ยให้เราทำการกดแช่นะครับตีปกติแล้วก็กดแช่นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือหอกพลังจิตนะครับผมทีนี้เนี่ยหอกพลังจิตเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะได้อะไรใช่ไหมครับมันจะได้หลอดตรงนี้ครับมันจะได้หลอดชาร์จพลังตรงนี้ครับยิ่งเราใช้หอกพลังจิตบ่อยเท่าไหร่เนี่ยหลอดพลังชาร์จตรงนี้เนี่ยมันก็จะเต็มใช่ไหมครับอ่าทีนี้ทีนี้ผมจะ test ในการเปลี่ยนร่างให้กับเพื่อนดูนะครับถ้าเรากด R นะครับ เวลาหลอดตรงนี้เต็มเนี่ยอ่ะผมจะตีให้แบบหลอดตรงนี้เต็มก่อนนะครับพอเวลาหลอดพลังงานเต็มครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาครับให้เรากด R นะครับให้เรากด R ครับเราเนี่ยจะเปลี่ยนร่างนะครับนี่พอเราเปลี่ยนร่างเนี่ยโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่โหดที่สุดเลยครับผมและเราสังเกตนะครับตรงหลอดตรงนี้ครับนี่ถ้าเรานะครับไม่โจมตีหรือไม่ทำอะไรเลยนะครับหลอดตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเวลาให้กับเรานะครับถ้าหลอดตรงนี้หมดเนี่ยเราจะกลับคืนสู่ร่างเดิมครับและเราจะทำยังไงครับให้หลอดเกจตรงนี้เนี่ยอยู่กับเรานานที่สุดและอยู่ได้ตลอดเลยครับวิธีก็คือให้เราให้เราทำการเลี้ยงหอกพลังจิตเรื่อยๆครับผมถ้าเราสามารถเลี้ยงหอกพลังจิตเรื่อยๆเนี่ยโหมดการเปลี่ยนร่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่กลับคืนครับเราต้อง combo ให้ได้นะครับการที่จะเรียกหอกพลังจิตได้นั้นเราต้องใช้ skill ทั้งหมดที่เรามีครับเอาละครับทีนี้เราจะมาลองกับ monster ที่สามารถเคลื่อนที่และโจมตีเราได้ครับเราจะได้รู้นะครับอันดับแรกครับให้เราตีปกติไปก่อนครับแต่เราเนี่ยต้องหลบไปก่อนนะอ่าก็ตีปกติเลยครับตีปกติแล้วก็ใช้ skill ด้วยนะครับแต่อย่าพยายามใช้ skill E นะครับตอนที่ยังไม่เปลี่ยนร่างเพราะมันจะคือการฆ่าตัวตายนั่นเองครับแล้วก็รักษาระยะห่างครับผมปุ๊บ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 ทำยังไงก็ได้ครับให้หลอดมันได้ไวมากที่สุดครับตุ่ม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 หลอดเต็มนะครับกด R ได้ครับผมปึ้งหลังจากที่เรากด R ครับจากนั้นนะเราสามารถแปลงร่างได้ครับผมปุ๊บพอเราแปลงร่างครับเราจะเข้าสู่โหมดปลดปล่อยพลังจิตครับผมเราก็จะใส่รัวๆครับเพื่อเลี้ยงหลอดให้มันเต็มนะครับพอเราต้องเลี้ยง skill เรื่อยๆครับเพื่อให้เกจตรงนั้นมันเต็มนะครับและเราก็ต้องกด R นะครับเพื่อรับหอกพลังจิตนั่นเองเรากด R ได้ครับกด R ขึ้นมาเราจะได้หอกพลังจิตขึ้นมาข้างล่างใช่ไหมครับ ปุ๊บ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 พอหอกพลังจิตครับเราก็กดแช่ครับเพื่อปล่อยหอกพลังจิตได้เพราะว่าการปล่อยหอกพลังจิตเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสามารถเก็บหลอดเก็บหลอดชาร์จตรงนี้เต็มได้นะครับอ่ะเราต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงหลอดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกด R นะครับหลังจากกด R เราก็จะได้หอกพลังจิตแล้วเราก็กดแช่เพื่อ เพื่อใช้หอกพลังจิตครับอย่าไปกักไว้นะครับใส่หอกพลังจิตแบบเต็มๆนะครับหลังจากนั้นเราก็กด R เรื่อยๆครับและสุดท้ายครับถ้าเราอยากจะได้พายุทอร์นาโดหลอดชาร์จตรงนี้มันเต็มเราก็สามารถกด R อีกครั้งได้ครับและมันจะกลายเป็น skill ทอร์นาโดนั่นเองครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ท่าไม้ตายครับไม่ตายนะครับก็จะสร้าง damage ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้ทำให้ศัตรูนี่มึนตึบเลยนะแล้วก็จะเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเวลา สี่สิบ วินาทีโอ้น้องแบบโกงเกินเอาละครับเป็น ทัตสึมากิเนี่ยผมต้องบอกงี้ครับว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับถ้าเรา combo skill และเลี้ยงอยู่ในโหมดเปลี่ยนร่างนะครับหรือโหมดปลดปล่อยพลังจิตนั่นเองครับจะทำให้เราเนี่ยเล่นสนุกมากสำหรับน้องทัตสึมากินะครับใครที่ต้องการก็รีบๆหาน้องให้เจอแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการหาน้องทัตสึมากิครับถ้าเป็นประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ